นะคะ นักธุรกิจล่ะ นักธุรกิจบอกว่าซื้อไข่มาห้าบาทขายไข่ไปเจ็ดบาทผิดจรรยาบรรณหรือเปล่า ซื้อไข่มาห้าขายไปเจ็ดได้กำไรก็ถูกต้องแล้วนักธุรกิจต้องทำกำไรผิดจรรยาบรรณไหม ไม่ผิดนะคะ ไม่ผิด มันจะผิดเมื่อไหร่เล่า มันจะผิดเมื่อตอนนี้ทุกคนก็ต้องการไข่เราเราบอกว่าโอเคนะ ทุกคนต้องการไข่ใช่ไหม เราไปซื้อมาห้าบาทเรามาขายคุณสามสิบบาท อันนี้ผิดนะคะ เช่นใช้ยก ใช้ ช่วงที่น้ำท่วมอะไรเงี้ยนะคนละเจ็ดบาทขายคนละห้าสิบบาทคุณต้องซื้อไหมคุณต้องซื้อน้ำมงน้ำมันนะคะคุณต้องซื้ออะไรอย่างนี้ หรือกักตุนช่วงที่ปาล์มน้ำมัน ราคาแพงใช่ไหมคะกักตุนน้ำมัน รัฐบาลก็ออกมาบอกว่าคุณกักตุนไม่ได้นะคุณต้องปล่อยสินค้าออกไปบ้างนะคะไอ้พวกนี้เนี่ยเรียกว่าผิดจรรยาบรรณทางธุรกิจคือถ้าเป็นนักธุรกิจแล้วก็เห็นอยู่ว่า อะไรที่เกี่ยวกับการทำกิจการของเรานะคะถ้าเราทำให้มันผิดแล้วเนี่ยถือว่าผิดจรรยาบรรณ จริยธรรมกับกฎหมายต่างกันอย่างไร นิยามเยอะเนาะคำมันคล้ายๆกันแต่จริงๆมันไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะคะ คำว่าจริยธรรมควบคุมพฤติกรรมในระดับสูงคือไม่ใช่แค่ว่าพื้นฐานไม่ใช่แค่ไม่ผิดก็ถูกแล้ว เข้าใจไหมไม่ใช่ว่าแค่ไม่ผิดก็ถูกแล้วนะคะแต่มันต้องเหนือกว่าคำว่าไม่ผิดคือต้องเป็นคำว่าดีต้องเป็นคำว่าคุณทำได้ถูกต้องคุณทำได้ น่าชื่นชมนะนะคะถึงจะเป็นจริยธรรม ถ้าไม่ทำเป็นไง อาจจะถูกลงโทษโดยสังคมเช่นอะไรบ้างนะคะบางทีเราก็ไม่น่าจะไปลงโทษเขาเช่นน้ำท่วมน้ำท่วม ซี พี ให้ห้าล้าน ตันโออิชิให้สิบล้านเราก็ดูหุ้ยแล้วปูนซีเมนต์ไทยหายไปไหนทำไมไม่ให้เอ๊ะมชหายไปไหนทำไมไม่ให้นะคะถามว่าเขาไม่มีจริยธรรมหรือเปล่าก็ไม่ใช่แต่คนที่ทำคือมีจริยธรรมที่สูงใช่ไหมคะมีจริยธรรมที่สูงแล้วบางทีจริยธรรมเนี่ยเราไปบอกเขาว่าเฮ้ยเรามีนะเพราะเราทำอะไรนะมันก็เป็น P การตลาดตัวที่ สี่คือ P อะไร โปรโมชั่นนะคะทำให้ภาพพจน์ของเราดีคือเราทำดีแล้วเนี่ยเราเป็นนักการตลาดไม่ใช่ต้องปิดทองหลังพระถูกไหมเป็นนักการตลาดทำดีแล้วต้องบอกคนอื่นว่าเราทำดียังไงเพื่อทำให้ภาพพจน์ขององค์กรเราดีแล้วก็ไม่ใช่แค่การอวดจะทำให้คนในองค์กรเนี่ยรู้สึกภาคภูมิใจนะว่าเฮ้ยฉันอยู่ในองค์กรที่ดีนะนะคะทั้งภูมิใจแล้วก็พูดได้เต็มปากว่าฉันเนี่ยอยู่ปตทนะฉันเนี่ยอยู่ เอส ซี จี ฉันอยู่มชนะช่วยเหลือสังคมนะนะคะ เป็นเรื่องของจิตสำนึก แต่กฎหมายนี้เนี่ยนะคะ กฎหมายเป็นเรื่องที่ควบคุมพฤติกรรมขั้นต่ำ คือถ้าทำถูกก็แล้วไป แต่ถ้าทำผิดคุณอาจจะต้องโดนลงโทษอะไรต่างๆนะนะคะ เช่น ค่าแรงเชียงใหม่บอกว่าจ่ายค่าแรง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท แต่ว่าถ้าเราบอกว่าเอ้ยเราจะอุ้มอิ่มขอจ่ายแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โดยที่จ้างแรงงานเด็กด้วยคือต่ำกว่า สิบห้า เนี่ย ถือว่าผิดกฎหมาย ดังนั้นกฎหมายก็มาเอาเรื่องได้บอกว่า เฮ้ย คุณจ้างแรงงานเด็ก แล้วยังให้ค่าแรงต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำอีก สองเด้งเลยนะนะคะ มีบทลงโทษที่ชัดเจน เป็นลายลักษณ์อักษร ต้องไม่ทำอย่างนั้น ต้องไม่ทำอย่างนี้ ต้องทำอย่างนั้นนะคะ จริยธรรมเกิดจากอะไร จริยธรรมเกิดจากการเลียนแบบ เราเห็นว่าเฮ้ยบริษัทนั้นทำได้ดี ทำมั่งดี บริษัทนั้นบอกว่าบริจาค บริจาคด้วย บริษัทนั้นบอกว่าปลูกป่าเราปลูกป่าด้วย บริษัทนี้บอกว่าฉันเสียภาษีเต็มที่เลยนะ เราเสียภาษีเหมือนกันนะคะ เกิดจากการเลียนแบบ เกิดจากการ เกิดจากพันธสัญญาประชาคมนะคะ เช่น เออองค์กรโรงแรมในจังหวัดเชียงใหม่รวมตัวกัน แล้วบอกว่าเราเนี่ยจะต้องมีจริยธรรม แล้วก็มีจรรยาบรรณนะ เราต้องอยู่ด้วยกัน เราจะต้องไม่ฆ่ากันเองในระหว่างโรงแรมกับโรงแรมนะคะ บางอย่างสมมุติว่ามีโรงแรมหนึ่งเนาะ ก็รับจองออนไลน์ไม่ต้องจ่ายมัดจำมาก็ได้ แต่บอกว่าคุณจองโรงแรมเราแล้วนะ แต่อีกโรงแรมหนึ่งใช้วิธีการว่าเราเนี่ยเอารถไปเลยนะ เอารถไปรับคนจาก จาก อ่า จากสนามบินนะคะ จากสนามบิน แล้วก็เอาใส่รถเรามา แล้วก็บอกว่าคุณจะไปโรงแรมไหน เดี๋ยวเราไปส่งให้ แล้วระหว่างในรถก็พูดกล่อมไปต่างๆนานาว่า เฮ้ย คุณจะอยู่ไปอยู่โรงแรมเหรอ เฮ้ย โรงแรมนั้นไม่ดีหรอก มันอยู่ในถิ่นไม่ดี อันตราย มาอยู่โรงแรมเราดีกว่า เดี๋ยวเราลดราคาให้ มีคูปองให้ด้วยนะคะ ก็เป็นการแย่งลูกค้าเข้ามาซะอย่างนั้น ก็ถือว่าผิดจริยธรรม ดังนั้นเนี่ย ไอ้องค์กรอะไรต่างๆ ก็จะรวมตัวกันนะคะ โรงแรมก็รวมตัวกันบอกว่าเราต้องไม่ทำอย่างนี้ให้กันและกันนะ เราต้องทำอย่างซื่อสัตย์นะ เราต้องเป็นพวกเดียวกันนะนะคะ แข่งขันกันบนพื้นฐานความยุติธรรม อย่างนี้ก็เป็นพันธสัญญาประชาคมขึ้นมา ปฏิบัติตามสากลธรรมนะคะ ก็คือทั่วโลกเขาคิดว่าอะไรดีก็ทำอย่างนั้นนะคะ เช่นอเมริกาเนาะ ประเทศมหาอำนาจบอกว่าสิ่งที่ดีคือต้องไม่กีดกันสีผิว ต้องไม่กีดกันว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย ทุกคนต้องมีสิทธิเท่าเทียมกันหมด แล้วว่าบ้านเราเนี่ยสิทธิเท่าเทียมกันป่ะ ผู้หญิงผู้ชาย ก็ไม่เท่าใช่ไหม ก็เห็นอยู่ อเมริกาบอกว่าเฮ้ยต้องเท่านะนะคะ ต้องคิดว่าต้องเท่าด้วยใช้กฎหมายเป็นตัวควบคุม ของเมืองไทยไปสมัครงานติดรูปมาเลยนะคะ เขียนด้วยว่าโสด สมรสแล้วหย่าแล้ว อายุเท่าไหร่ มีตำหนิอะไรโอ้โห เขียนมา เขียนทำไมนะคะ เอ๊ะมันเป็นเรื่องของการกีดกันคนหรือเปล่า ส่วนอเมริกาบอกว่าคุณจะมาสมัครงานนะ ไม่ต้องเอารูปมาเลย ดูไม่ได้ ผิดกฎหมายดูไม่ได้นะคะ เอามาแต่ชื่อเท่านั้น เพื่อที่ตัวองค์กรจะเลือกไม่ได้ว่า ฉันจะไม่เอาคนดำนะ ฉันจะไม่เอาคนขาว ฉันไม่เอาคนเหลืองนะ อะไรอย่างนี้นะคะ ต้องเหมือนกันทั้งหมด เป็นผู้หญิงผู้ชาย บางทีเขาก็ฟ้องร้องกันว่างานนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายทำ ทำไมคุณประกาศรับแต่ผู้ชายเล่า เช่น งานอะไร งานออกแบบ โอ้ยรับแต่ผู้ชายได้ยังไง เหตุผลมีอยู่รับแต่ผู้ชายเพราะว่าผู้หญิงเดี๋ยวท้อง งานออกแบบก็จะค้างคา บริษัทก็จะนะ งานก็จะสะดุด ก็เอาแต่ผู้ชายก็แล้วกัน ชีวิตนี้ไม่ต้องท้องอะไรทั้งนั้นนะคะ ถูกไหม ก็โอเคนะคะ แต่ว่ามันก็ผิดใช่ไหม ผิดหลักสากลธรรม เพราะฉะนั้นก็ทำไม่ได้ สร้างขึ้นมาเป็นกฎหมายอะไรต่างๆนะคะ สร้างจริยธรรมขึ้นในตนเองหรือเกิดจากการเรียนรู้ระบบสังคมที่ดีงาม ทฤษฎีจริยธรรมนะคะ คือเหมือนเราคิดว่าเฮ้ยมันเป็น common sense ก็จริงนะ แต่เรื่องบางอย่างเนี่ยมันตัดสินใจได้ยากว่าอันนี้มันถูกหรือว่าอันนี้มันผิด เราพูดบอกว่าเราจะเอาการไฟฟ้าเนี่ยทำให้เป็น public company นะ คือขายให้กับเอกชน แล้วให้เอกชนเป็นเจ้าของ ดังนั้นต่อไปเนี่ยรัฐบาลจะไม่สามารถมาคุมราคาค่าไฟได้ ดีหรือเปล่า ทางหนึ่งก็บอกว่าก็ดีดิ ก็ประชาชนเป็นเจ้าของ ถ้าใครอยากได้กำไรก็ไปเป็นผู้ถือหุ้น ก็ดีดิ แล้วองค์กรจะได้ไม่ใหญ่เทอะทะอะไรต่างๆ จะได้บริหารอย่างมีระบบมากขึ้น แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่า แต่ทีนี้คนที่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดวันหนึ่งค่าไฟขึ้น เกิดอะไรขึ้น ไม่มีตังค์จ่าย เป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ซึ่งคนต้องได้ ทำไมมันแพงนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าไม่ดี อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าดี ใครผิดใครถูก มันก็จะต้องมีหลักเกณฑ์อะไรขึ้นมาใช่ไหม ต้องมีหลักเกณฑ์ขึ้นมาบอกว่าคุณจะใช้แนวคิดอะไรล่ะที่จะมาตัดสินว่าสิ่งนี้ผิดหรือถูกนะคะ ทฤษฎีเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสองฟากนะคะ ทฤษฎีอันหนึ่งก็คือดูจากหลักเหตุผลตอนท้ายคือดูผลของมันว่าเป็นยังไง ทฤษฎีอีกฟากหนึ่งคือดูหลักเหตุผลของหน้าที่คือดูตอนแรกว่าคิดยังไงนะคะ คิดยังไงกับผลออกมาเป็นยังไงเนาะ ไอ้ทฤษฎีที่บอกว่าผลเป็นยังไงเนี่ยนะคะ ในหนังสือก็บอกว่าอ่ะเอาไปสามทฤษฎีก็แล้วกัน หนึ่ง ทฤษฎีหลักความดีของอริสโตเติล สอง ทฤษฎีผลประโยชน์ แล้วก็ทฤษฎีอัตตนิยมนะคะ ที่หน้าที่ก็มีเรื่องของคานต์ซึ่งเป็นชื่อคนนะ ทฤษฎีด้านสิทธิ แล้วก็แนวคิดด้านความยุติธรรม มาดูอันแรกกันก่อน ทฤษฎี จริยธรรมหลักเหตุผลตอนท้ายนะคะ ทฤษฎีของอริสโตเติล โห นักปรัชญาสมัยโน้นเลยนะ อริสโตเติลก็คิดแล้วว่าเฮ้ยมันต้องมีคนถามแน่เลยว่าไอ้ดีไม่ดีเนี่ยมันคืออะไรนะคะ อริสโตเติลบอกว่าเอาอย่างนี้ละกัน สิ่งที่จะดีเนี่ยคุณต้องอธิบายได้ว่าทำไมมันถึงดี ถ้ามีเหตุผล support น่าจะดีนะคะ เป็นการแสวงหาความมีเหตุผลมาต่อต้านความไม่มีเหตุผล ทำไมทำอันนี้ เพราะอยากจะทำให้คนมีความสุข ไม่ใช่ทำเพราะรู้สึกสะใจที่ได้ทำอะไรประมาณนั้น หรือมันเป็นความรู้สึกอยากจะทำอะไรเงี้ยนะคะ ต้องมีเหตุผลเข้ามาควบคุม ส่วนอีกทฤษฎีหนึ่งนะคะ ทฤษฎีผลประโยชน์ คือดูว่าทำแล้วใครได้ประโยชน์เสียประโยชน์ แล้วใครได้ประโยชน์มากกว่าหรือน้อยกว่า คนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์ หรือคนส่วนน้อยได้ประโยชน์ คนส่วนใหญ่เสียประโยชน์ มีบริษัทบุหรี่ยักษ์ใหญ่นะคะ บริษัทหนึ่งเป็นเป็นกรณีใหญ่โตเกิดขึ้นนานมาละ บริษัทบริษัทนี้เนี่ยน้องบุหรี่เราก็รู้ว่าไม่ดีใช่ไหมในห้องนี้ใครติดบุหรี่บ้าง ไม่มีก็ดีแล้วนะคะ ก็เป็นบริษัทบุหรี่ แล้วบริษัทบุหรี่เนี่ยก็คือคนก็รู้ใช่ไหม รู้อยู่แก่ใจนะว่าสูบแล้วไม่ดีสูบหรือไม่สูบอีกเรื่องนึงนะคะ บริษัทนี้บอกว่าอ่ะถ้าใครจะมาเป็นบุคลากรของฉันตอนเซ็นสัญญาต้องเซ็นสัญญายืนยันว่าถ้าคุณเป็นบุคลากรของเราแล้ว คุณจะไม่เอาความลับของบริษัทใดๆไปเปิดเผย คนจะเข้าทำงานก็เซ็นใช่ไหมบริษัทจะมีมีความลับอะไรนักหนาเซ็น ทีนี้พอเซ็นเข้าไปแก๊กเนี่ยเป็นเป็นนิติกรรมแล้วบอกว่างั้นเราสัญญาแล้วนะกับบริษัทว่าเราจะไม่เอาความลับบริษัทไปเปิดเผย ถ้าเราออกไปเปิดเผยบริษัทสามารถมาฟ้องร้องเราได้ตามกฎหมายนะคะ ก็ไม่น่ามีอะไร ทีนี้ตัวบริษัทนี้เนี่ยเนาะซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ก็มีสตังค์มากมาย ก็เอาสตังค์เนี่ยไปลงใน อาร์ แอนด์ ดี คือ Research and Development ก็คิดสารให้นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งคิดสารขึ้นมา บอกว่าคุณคิดสารอะไรเนี่ยที่ทำให้คนสูบบุหรี่แล้วอยากสูบมากขึ้น คือทำให้คนติดมากขึ้น ในขณะเดียวกันถ้าสูบมากขึ้นเกิดอะไรขึ้น ก็ตายไวขึ้น ก็เป็นโรคเร็วขึ้น ก็เป็นโรคมากขึ้น ใช่ไหมคะ นักวิทยาศาสตร์ก็อ้าวได้รับตังค์แล้วนั้นตัวเองมีหน้าที่คิดใช่ไหมก็คิดคิดขึ้นมา ยื่นให้บริษัททำแล้วนะนะคะ ผู้บริหารคนหนึ่งที่อยู่ในบอร์ดก็ดูแล้ว เอ๊ะ มันดีไหม เราสัญญากับเขาไว้แล้วว่าเราจะไม่บอก ถ้าบอกเราโดนฟ้องแน่ๆเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเราไม่บอกหุบปากไว้เนี่ย เราก็ รายได้ก็เข้าบริษัทเนาะ สองเท่า สามเท่า ก็ดีดี ผู้ถือหุ้นก็ได้เงินเข้าบริษัทเยอะแยะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอัตราการซื้อซ้ำมันมาก คนที่เคยสูบวันละซอง ก็สูบวันละสองซอง สามซองนะคะ โดยที่ผู้บริโภคไม่รู้ตัวเลยว่า เอ๊ะ ทำไมฉันสูบเยอะขึ้นอะไรเงี้ย เพราะว่าความต้องการกับสารนั้นมันมากขึ้น คนนี้ก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้ละ ผิดละ บริษัทเราทำผิดละ ถ้าเราเป็นคนคนนี้เราจะทำอย่างไรดี บอกไหม บอกใคร ก็ต้องไปบอกคนนอกใช่ไหมคะ ไปบอกตำรวจบอกคนนอกบอกว่า เอ้ย ตอนนี้บริษัทเราเนี่ยทำไม่ดีแล้ว แต่ถ้าบอกแล้วเกิดอะไรขึ้น เขาไล่เราออกแน่นอนเลย สองก็คือเขาฟ้องร้องเราแน่นอน เงินที่บริษัทจะได้จำนวนมากขนาดนี้เนี่ย ถ้าเขามาฟ้องร้องเรา เราเป็นแค่ผู้บริหารตัวเล็กๆคนหนึ่ง เราหมดตัวแน่ๆเลยนะคะ จากเงินที่เคยมีเป็นบวก จะกลายเป็นติดลบไป จะกลายเป็นบุคคลล้มละลาย อาจจะติดคุกก็ได้ เพราะว่าเราสัญญากับบริษัท บริษัทฟ้องเราใช่ไหม เขาก็บอกว่าเอาละ อย่ากันนั้นเลย เขาก็บอก เพราะว่าอะไร นั่นคือประโยชน์ของคนหนึ่งคนก็คือตัวเขาเองกับตัวบริษัทเอง แต่เขาก็พยายามปกป้องคนข้างนอกก็คือผู้บริโภคทั้งหลาย แม้จะรู้ว่าบุหรี่ไม่ดีนะคะ แต่ควรจะรู้ด้วยว่าถ้าคุณสูบไอ้ไอ้แบบนี้แล้วเนี่ยจะไม่ดีไปมากกว่าเดิมกี่เท่านะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของทฤษฎีผลประโยชน์ ต้องมาวิเคราะห์ว่า เอ๊ะ ผิดหรือเปล่า เราควรจะรักษาผลประโยชน์ส่วนน้อยหรือของส่วนรวมดีนะคะ ก็ต้องของส่วนรวมอยู่แล้ว ทฤษฎีอัตตนิยมนะคะ เป็นอีกทฤษฎีหนึ่งว่าด้วยเรื่องของตัวเอง อัตตะ อัตตา อีโก้นะคะ ก็คือตัวเอง ทฤษฎีนี้บอกว่า ถ้าทำอะไรแล้วตัวเองได้ดีเนี่ยก็ดี แต่ว่าต้องตัวเองต้องได้ดีในระยะยาวนะนะคะ ดังนั้นทฤษฎีนี้ดูจริงๆแล้วไม่ใช่ทฤษฎีบอกว่าเราต้องเห็นแก่ตัวคือทำอะไรประโยชน์เข้าเราแล้วดีก็คือดีนะ แต่ต้องดีในระยะยาว แปลว่าถ้าถ้าเราทำดีนะคะ ถ้าเราทำดีแล้วผลต่างๆที่ตอบสนองมาเข้ามาหาตัวเราจากสังคมจากอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องดีนะคะ ดังนั้นเราจะบอกว่าเราจะเห็นแก่ตัวคือเอาเปรียบคนอื่นก็ไม่ได้ เพราะว่าผลสะท้อน feedback ที่สะท้อนกลับมามันจะไม่ดีสำหรับตัวเองในระยะยาวนะคะ อีกทฤษฎีอีกกลุ่มหนึ่งเป็นทฤษฎีหลักเหตุผลของหน้าที่เนี่ยฟังชื่ออะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยเนาะเขียนงงนะคะ ทฤษฎีหลักเหตุผลของหน้าที่คือทฤษฎี ตั้งแต่ตอนคนคิดเลยเนี่ยว่าดีหรือเปล่า ค้านบอกว่าถ้าทำด้วยเจตนาที่ดี มันก็ดีไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะ ทำด้วยเจตนาที่ดีก็ดีไปส่วนหนึ่งแล้ว ค้านบอกอีกอย่างว่าไอ้ความดีความไม่ดีเนี่ยมันเป็นกฎเกณฑ์ที่ไม่มีเงื่อนไขนะ คือแต่ไม่ได้ ผิดคือผิดถูกคือถูกนะคะ ไม่มีผิดนิดหน่อยถูกนิดหน่อย หรือไม่มีสีเทาๆ ผิดคือผิดถูกคือถูก ไม่มีข้อแม้ ส่วนอีกทฤษฎีหนึ่งนะคะ เป็นทฤษฎีด้านสิทธิ บอกว่าคนเราเนี่ยจะต้องเคารพในสิทธิการดำรงชีวิตของคนอื่น ต้องรู้จักสิทธิของตัวเองด้วย ทีนี้เราก็มาคิดถึงคำว่าสิทธิกับคำว่าหน้าที่นะคะ สังคมเนี่ยค่อนข้างจะเสื่อมไปเรื่อยๆ เพราะคนมัวแต่คิดว่า เฮ้ย เรามีสิทธินะ เรามีสิทธิ์ที่จะทำนั่น เรามีสิทธิ์ที่จะทำนี่ ใช่ไหม เรามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้ ที่เขาไม่ได้ห้ามไว้ ก็แย่ละสิคราวนี้ ยกตัวอย่างของเราเห็นได้ชัดๆ บอกว่านักศึกษามชมีสิทธิ์ขาดเรียนได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ใช้สิทธิ์นั้นซะเต็มที่ ใช่ไหม ใครเสียประโยชน์ก็เราก็เสียประโยชน์ มชก็เสียประโยชน์ไปด้วย บอกว่าถ้าเรามองอีกมุมนึงล่ะ ถ้าเราบอกว่าหน้าที่ของเราคือมาเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้าที่นะนะคะ มันต่างกันใช่ไหม สิทธิ์คือเฮ้ยเราจะเอาอะไรดี เราจะทำอะไรให้ได้ประโยชน์ อย่างที่เราชอบใจดี กับหน้าที่คือเราจะทำอะไรให้มันได้ประโยชน์กับสังคมดีนะคะ มันต่างกัน ดังนั้นอย่ามองแต่สิทธิ์เท่านั้น เฮ้ย ฉันมีสิทธิ์ทำอย่างนี้นะ แล้วฉันจะไม่โดนลงโทษ ฉันมีสิทธิ์ฉัน ฉันมีสิทธิ์นี่นะคะ ให้เปลี่ยนความคิดเป็นความคิดว่าฉันมีหน้าที่ที่ต้องทำอะไร สังคมมันจะดีขึ้นเนาะ อีกอันหนึ่ง แนวคิดด้านความยุติธรรมนะคะ ก็ธรรมดาเนาะ คือดูว่าคนเนี่ยอยู่บนพื้นฐานความเสมอภาคนะ ดังนั้นความยุติธรรมต้องเกิดขึ้น จริยธรรมคุณธรรมอะไรต่างๆเนี่ยไม่ใช่อยู่แค่เรื่องของการทำธุรกิจอยู่กับเรื่องกับคนภายนอกเท่านั้น แต่ยังต้องคำนึงถึงคนภายในองค์กรด้วย เช่นเราอยากจะเลื่อนตำแหน่งให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราจะเลื่อนตำแหน่งให้ใครดี คนที่เป็นญาติเราไม่ใช่นะคะ เราต้องเลือกตำแหน่งอย่าง ถูกต้อง เราก็ดูว่าผลงานของใครดี ต้องมีการ ร่วมกันวัดผลงานอะไรต่างๆนะคะ ก็เป็นเรื่องของความยุติธรรมไป มาดูความหมายจริยธรรมธุรกิจนะคะ คือมาตรฐานที่ผู้บริหารควรทำในการจัดการธุรกิจ มาตรฐานยังไงดี เจ้าแมวบอกว่าไง เจ้าแมวบอกว่าการดำเนินธุรกิจจะส่งผลกระทบต่อสังคมขณะเดียวกันแรงกดดันของสังคมก็จะมีผลกระทบต่อการดำรงอยู่ของธุรกิจด้วย ดังนั้นเนี่ย ทำความดีละเว้นความชั่วใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องเกรงกลัวต่อความชั่ว เกรงปะเกรงปากของคนในสังคมด้วยว่า เอ๊ะ ถ้าสังคมคาดหวังเราอย่างนี้ เราก็น่าจะทำในสิ่งที่สังคมคาดหวังนะ อย่าทำโดยที่คิดว่าไม่ผิดก็โอเคแล้วนะคะ อย่างสังคมก็จะคาดหวังกับบริษัทใหญ่ๆว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นบริษัทใหญ่ๆน่าจะเข้ามามีส่วนร่วมในการรับผิดชอบฟื้นฟูสังคมบ้าง น้ำท่วมมีส่วนร่วมในการบริจาคหรืออะไรต่างๆนะคะ นั่นก็เป็นความคาดหวังของสังคมซึ่งมากขึ้นเรื่อยๆ การจัดการจริยธรรมในองค์กร ถ้าร้อนก็เปิดแอร์ก็ได้นะ ดูหงอยกันไปหมดแล้วร้อนกันหมดเลย การจัดการจริยธรรมในองค์กรนะคะ ก็แบ่งได้สามแบบ หนึ่งคือไม่สน ไม่สนคือไม่รู้ไม่ใส่ใจ จริยธรรมเป็นไงไม่รู้ ฉันก็ทำธุรกิจของฉันไปเรื่อยๆ อีกอย่างหนึ่งคือการจัดการอย่างมีจริยธรรมนะคะ คือรู้ว่าจริยธรรมคืออะไร รู้ว่าจรรยาบรรณของเราที่ต้องมีคืออะไรในวิชาชีพของเราเนี่ยนะคะ แล้วก็ทำให้ถูกต้อง อีกอันนึงคือจัดการอย่างไม่เป็นจริยธรรม คือรู้ทั้งรู้ว่าผิดแต่ก็จะทำผิดมีอะไรไหมนะคะ มีอยู่สามอย่าง ดูอันล่างก่อน ไม่สนใจเรื่องจริยธรรม เช่นอะไร เช่นป้าขายของเล่นอยู่หน้าโรงเรียน ป้าก็ขายไปสิ ป้าก็ซื้อมา ป้าก็ขายไป ทุกวันก็ทำเงินได้ ไปถามป้าว่าป้ามีจริยธรรมหรือเปล่า ป้าก็บอกว่าเฮ้ยจริยธรรมคืออะไร ป้าก็คงมีมั้ง ป้าไม่ได้ไปเบียดเบียนใครนี่นะคะ แต่ถ้ามองให้ลึกลงไป บอกว่าเฮ้ยของเล่นของป้าเนี่ยมันชิ้นเล็กๆนะ เด็กที่มาซื้อเป็นเด็กอนุบาลเอาไปเล่นติดคอตายได้ ของเล่นที่ป้าซื้อมาเนี่ยเป็นสีอุตสาหกรรมไม่ใช่สีผสมอาหาร เด็กเอาใส่ปากมีสารปรอทค้างอยู่ในตัวเด็กนะคะ อาหารที่ซื้อมาโหมีแต่น้ำตาลทั้งนั้นเลย ป้าขายแต่ขนมน้ำตาล ไม่ขายผักผลไม้ให้เด็กเลย เด็กเป็นเบาหวานได้นะคะ อันนี้ก็คือถือว่าป้านี่ไม่ได้สนใจเรื่องจริยธรรมใช่ไหม มันก็อันตรายตรงที่ว่าพอไม่สนใจแล้วก็ทำโดยไม่คิด พอทำโดยไม่คิดก็มีแนวโน้มที่จะผิด ผิดโดยไม่รู้นะคะ ผิดโดยไม่รู้ไปเรื่อยๆ ก็อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาได้ อีกอันหนึ่งการจัดการอย่างมีจริยธรรมนะคะ คืออันนี้อ้าวป้ารู้แล้วเฮ้ยป้าต้อง aware หน่อยนะว่าลูกค้าป้าโหเด็กๆทั้งนั้นเลย เด็กควรจะได้รับสารอาหารที่ถูกต้อง เด็กระวังตัวเองไม่เป็น เพราะฉะนั้นของเล่นไม่ควรจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเข้าปากเอาใส่จมูกอะไรอย่างนี้นะคะ ป้าก็เอาเปลี่ยนสินค้าที่ตัวเองขายให้กับเด็กๆเลย เป็นการจัดการอย่างมีจริยธรรม ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นการจัดการอย่างไม่มีจริยธรรม เช่นอะไรบ้าง เช่นอะไรบ้าง แล้วป้าก็เห็น เฮ้ย เด็กคนนี้อายุ สิบเอ็ด อยู่เลย บอกเข้ามาซื้อบุหรี่ ป้าบอกว่า อุ๊ย ป้าขายไม่ได้หรอก บุหรี่ อายุ สิบเอ็ด อยู่เลย บุหรี่ต้องขายให้กับอายุเท่าไหร่ขึ้นไป ยี่สิบแปด สิบแปด นะคะ สิบแปด ขึ้นไป เด็กนะ เด็กบอกว่า เด็กหน้าตาขี้ยามากเลยนะ พูดออกมามีกลิ่นบุหรี่ออกจากปาก เด็กบอกว่า ไม่ได้ซื้อไปสูบเอง ไม่ได้ซื้อไปสูบเอง พ่อใช้ให้มาซื้อ ป้าควรจะขายให้หรือเปล่า เห็นเห็นอยู่แล้วใช่ไหมคะ เห็นเห็นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นป้าก็บอก ป้าขายไม่ได้หรอกนะคะ ต้องจัดการตัวเองอย่างมีจริยธรรมเนาะ ไม่มีจริยธรรมก็มีเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ โกงลูกค้าอะไรต่างๆบ้าง ซึ่งในวงธุรกิจเนี่ย คือถ้าคิดว่า เฮ้ย เราจะเอาประโยชน์เข้ากับตัวเราแล้วเนี่ย มันได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะคะ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดู พูดถึง ประโยชน์ของจริยธรรมกันสักหน่อยละกัน จริยธรรมมันดียังไง พูดไปก็ตอบได้ จริยธรรมมันดีนะ จริยธรรมมันทำให้คนเกิดความเชื่อถือเรา ถ้าเราเป็นคนดีคนอื่นก็มองเราว่าดี แล้วองค์กรเราก็จะดีตามไปด้วย ทำให้คนในองค์กรเกิดความทุ่มเท เพราะรู้สึกว่าฉันได้ทำงานให้กับองค์กรที่มีคุณค่านะคะ เกิดภาพลักษณ์ที่ดี ก่อให้เกิดผลดีทางกฎหมาย คือถ้าไม่หลบเลี่ยงภาษี รัฐบาลก็ทำอะไรเราไม่ได้เพราะเราไม่ผิดอะไรใช่ไหมคะ ขายของอะไรส่งของตรงเวลาอะไรต่างๆนะคะ ทำให้คนทำงานอย่างมีความสุขได้ ตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นของปีที่แล้วแล้วเปลี่ยนไปแล้วมั้งนะคะ เป็นของปีที่แล้วไปปลายประมาณปลายปลายปีที่แล้ว บอกว่าคาราบาวแดง เชิดชูนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่อะผิดไหมอะเชิดชูนักสู้เนี่ย เชิดชูนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ถือเป็นไร เป็นการโฆษณาเกินจริงไหม ก็ไม่หรอกนะคะ เป็นธีมของเขา เชิดชูนักสู้นักสู้คือใครเราก็ไม่รู้เหมือนกันฟังแล้วดูดีเนาะ ก็เลยชอบกันนะคะ อ่ะ สิ่งที่ผิดคืออะไรนะคะ อันนี้ตามข่าวค่ะบอกว่า อย.เอาผิดเครื่องดื่มชูกำลัง คาราบาวแดง โฆษณาเกินจริง มีวิตามิน บี สิบสอง ช่วยบำรุงสมองขู่พักใบอนุญาตผลิตอาหาร ผิดอะไร เราคิดว่าถ้าเราดื่มคาราบาวแดงแล้วสมองเราจะดีขึ้นใช่ไหม ใช่ไหม ในใจเราก็คงเผลอใจใช่ไปแล้วล่ะ ใช่ไหม เพราะอะไร เพราะเขาบอกว่าคาราบาวแดงมีวิตามิน บี สิบสอง วิตามิน บี สิบสอง บำรุงสมองนะคะ เป็นต่อเนื่องไปแล้วก็ เอ๊ะ ถ้าเรากินแล้วมันคงดีนะ แต่เราก็เอะใจอยู่ในใจว่าอะไร มันจะดีจริงเหรอ คาราบาวแดงเป็น เรียกว่าเป็นอะไร เครื่องดื่มบำรุงกำลัง หรือเป็นอาหารเสริม มีคนป่วยๆอยู่ที่โรงพยาบาล เราจะเอาคาราบาวหรือเอาแบรนด์ไปให้ <laughs> ลูกเราจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย เราจะให้ลูกกินไข่ หรือเราจะเอาคาราบาวแดงใส่ปากลูก ใช่ไหมคะ คือแม้เราจะรู้ แต่มันก็อาจจะมีใจคิดไปสักนิดนึงนะ